พี่ตุ๊กเป็นคนดูแลสุขภาพมาก เพราะฉะนั้นต้องถามวิธีการดูแลสุขภาพของพี่ตุ๊กเผื่อรุ่นใหญ่วัยเพลินที่กำลังดูอยู่เพราะเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมพี่ตุ๊กถึงดูรูปร่างดี
ค่ะ
ถึงดูผิวพรรณดีถึงดูแล้วเนี่ยไม่ได้ผ่านการทำศัลยกรรมใดๆทั้งสิ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นต้องถามพี่ตุ๊กแล้วว่าดูแลสุขภาพยังไง
จะบอกว่าจริงๆแล้ววัยเพลินอย่างพวกเราเนี่ยนะคะจะต้องดูแลอย่างมากเลยเกี่ยวกับเรื่องน้ำตาลเรื่องอาหารรสจัดเรื่องอะไรต่ออะไรพวกเนี้ยนะคะมันจะเป็นอันตรายมาก
ค่ะ อืม
เราก็เริ่มทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพอาหารที่ไม่ต้องปรุงแต่งอาหารที่มาจากออร์แกนิกแล้วก็ทานผักผลไม้เยอะๆมันจะได้มีไฟเบอร์ทานน้ำมะพร้าวออกกำลังกายสม่ำเสมอคือจริงๆเรามีเวลาออกกำลังกาย45นาทีต่อ1ครั้งอาทิตย์ละ3วันเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
มันดีแล้วนะคะสำหรับผู้ใหญ่วัยเพลินอย่างพวกเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็เดินเร็วบ้างอะไรบ้างจริงๆได้ขยับก็เท่ากับออกกำลังแล้วล่ะค่ะ
พี่ตุ๊กออกกำลังกายแบบไหนบ้างนอกจากเดินเร็ว
พี่ใช้วิ่ง
อ๋อเป็นเครื่อง
ค่ะเป็น abdominize ที่วิ่งกลางอากาศเพราะว่ามันลดอัตราการเสี่ยงของการกระแทกไงคะ
ที่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ ค่ะ อื ม
จริงๆพอเป็นวัยเพลินแล้วเนี่ยเราอย่าไปกระแทกมากเพราะว่ากระดูกมีความพรุนหรืออะไรต่ออะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็ใช้วิธีการเหมือน abdominize
ค่ะวิ่งในอากาศวิ่งกลางอากาศวันละ45นาทีค่ะจริงๆ30นาทีเนี่ยอย่าหยุดนะคะ30นาทีเป็นช่วงที่กำลังจะ
ใช่วันละ อืม
burn เลย
ค่ะ
พอเลยไปอีก15นาทีคือ45นาทีเนี่ยมันเป็นช่วงที่ทุกอย่างกำลังทำงาน
อืม
ไอ้ช่วง30นาทีเนี่ยคือ warm นะคะ
ค่ะ
พอ45ปุ๊บเนี่ยมันได้เต็มที่เลยหนึ่งสิ่งที่เราต้องการวัยในวัยของเราคือกล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง
อืม
เราไม่ต้องการความสวยงามแล้วล่ะถ้าจะพูดจริงๆคือให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงให้ร่างกายได้รับออกซิเจนเท่าที่ควรให้ทุกอย่างมันกระชับ
ค่ะ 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 ค่ะ